ไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะอยู่ในเครื่องบินใครจะอยู่ในไลน์แม่ชมพู่หรือว่าใครจะอยู่ในไลน์การ์ตูนนะ เออ แต่ที่แน่ๆคือใครที่ไม่ได้อยู่ในไลน์ไหนเลยนะ บางตัวก็แปลงร่างเป็นหมาเห่าเครื่องบินไปซะงั้นจะโบอิ้งเจ็ตจะเป็นเครื่องบินแล้วมันจะเป็นอะไรคะเธอเห่าได้ตามสะดวกค่ะเออฉันจะมีลายเครื่องบินอยากเห่าก็เห่าค่ะเห่าฟรีเห่าฟรีนะคะ <laughs> พี่มีลายผ้าจากพี่แนนอย่างพี่แนนอยู่ในเฟซนะคะแม่สาก็คุยกับพี่พี่แนนได้ นะ ไม่ต้องคุยในไลน์ก็ได้ นะมันไม่แปลกนะคะนะคะมันไม่แปลกนะคะเออแล้วเธอมีคนคุยบ้างไหมเธอมีเพื่อนบ้างไหมเธอมีคนคุยไหมขนาดอีกล้วยนี่นะมันมีไลน์หนึ่งสองสามนะคะไลน์ที่หนึ่งไลน์ที่สองไลน์ที่สามอีกล้วยมันมีไลน์เยอะมากแล้วแชทเฟซนี่ไม่มีเวลาคุยเลยนะคะ เธอมีคนคุยด้วยไหมคะหญิงเธอมีคนคุยด้วยไหมเธอเหงาไหมหญิงเธอเหงาไหมคะ เหงาไหมจ๊ะเหงาก็ทักไลน์มาค่ะถ้าเธออยู่ในเฟซเธออาจจะเหงาหน่อยเพราะว่าปีนึงฉันก็เปิดทีนึงอาจจะสามเดือนครั้งนะถ้าอยู่ในเฟซนะคะเพราะอะไรคะนะ โทรศัพท์ของอีกล้วยนี่สามเครื่องสี่เครื่องนะคะเฟซมันลิงก์กันหมดเลยค่ะใครจะอะไรยังไงถ้าเกิดว่ามีใครเอาโทรศัพท์อีกล้วยไปใช้นะคะเกิดว่ามีคนโทรเข้าโทรออกหรืออะไรมันจะลิงก์กันดังสนั่นทั่วบ้านเลยค่ะนะเพราะฉะนั้นอีกล้วยไม่ใช้เฟซค่ะอีกล้วยใช้ไลน์ค่ะไลน์มันปลอดภัยนะคะ นะ เหตุผลของการมีไลน์เยอะมีไลน์หลายเครื่องมีไลน์หลายอันนี่นะคะเพราะมันปลอดภัยค่ะ
เข้าใจไหมคะ
อาฮะ คอยฟังเสียงหัวกันไหมเธอเปลี่ยนไปหลาย ฮะ อย่ามั่วอย่ามั่วอย่าอย่าอย่ามั่วนะคะอย่ามั่วนะไม่ได้อยู่โบอิงเจ็ตเหรออย่ามั่ว ตอนนี้นะคะรับเว้าพื้นคนทั่วทิพย์ทั่วแดนนะคะตอนนี้ไม่มีนักกฎหมายตอนนี้ไม่มีคนที่ภูมิฐานน่าเชื่อถืออะไรต่างๆตอนนี้ลุคนั้นไม่มีแล้วนะคะ ว่าหามึงเอ้ยคุยติดซะดอก <laughs> จักหน่อยก็กสิติดซะดอกนี่แม่พักหนึ่งก็ทำอยู่แบบ <laughs> พักหนึ่งก็ปากจุ่นอยู่อย่างนี้ไปแล้วนะคะ พี่ เอ เค อาร์ สวัสดีค่ะเจ้านัทสวัสดีค่ะโอ้ลูกชายฉันมาฉันต้องพับเพียบเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เด็กชายวรพจน์เธออยู่ในไลน์โบอิงเจ็ตหรือเปล่าฮะเธอเธออยู่ไลน์โบอิงเจ็ตหรือเปล่าไอ้ลูกรักอยู่โบอิงเจ็ตไหมคะหรือว่าอยู่ไลน์การ์ตูนฮะ ไม่ได้อยู่ในไลน์การ์ตูนว้าย โอ้ตัวกูร้อนหมดเลย <laughs> พี่โซเชียลสวัสดีค่ะ เธออยู่ในไลน์การ์ตูนเหรอ อู้ไม่ได้นะไม่ได้นะคนที่เป็นอย่างวะมันบอกภาษาฝรั่งแม่บางหันนี่แม่ มันบอกภาษาฝรั่ง เจ้าแมน <laughs> ผมอยู่ในไลน์โดเรมอน <laughs> ไม่ใช่อะไรนี่ฟังอยู่ มันก็เลยอาการเลยเป็นอย่างนี้ น้องแสม นี่อยู่แสมแพม เมื่อก่อนเธออยู่กับฉัน ตอนนี้เธออยู่ตรงไหนฮึตอนนี้ตอนนี้เธออยู่ลายไหน เธอรู้ไหมว่าเด็กหญิงกล้วยนี่มันมีลายอยู่สามลายนะคะ นะ ใครอยู่ลายไหน เออ รู้ไหมว่าทุกวันทุกวันนี่มันพูดถึงลายเครื่องบิน มันพูดถึงเครื่องบิน เครื่องบินนี่คือต้องอยู่สูงนะคะ ฮะ ใครอยู่ลายการ์ตูน วรพจน์ เด็กชายวรพจน์เธอเป็นลูกรักเธอได้อยู่ลายไหน เธอได้อยู่โบอิ้งเจ็ตไหม เธอได้อยู่ได้อยู่ในเครื่องบินไหม ฮะ ถ้าไม่อยู่ในเครื่องบินนะคะ เชิญลงข้างล่างค่ะ ใครไม่ได้อยู่ในเครื่องบิน ลายการ์ตูนเหรอ ลายการ์ตูนคือเป็นลายที่จิ๊บจ้อย ลายกระจอก ลายที่แบบว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรพวกนี้นะเออ <laughs> ให้กูหัวซะดอก ข้าแต่อยากเวียก ข้าแต่อยากอีหยังแม่ปูสวัสดีค่ะข่อยกับข้าแต่อยาก ข้าแต่อยากอีหยังนี่แม่เธอเปลี่ยนไปถึงปานนี้เนาะ เธอซะมาเปลี่ยนไปหลายแท้ ตอนนี้บทบาทนักเล่าข่าวผู้น่าเชื่อถือมันเป็นอะไรไปหมดแล้วคะ ตอนนี้เธอเป็นอีหยังแม่ บ่อยากหัวเธอกับหัวถึงขั้นแบบอ้าฮ่า ระวังตดแตกเด้อหญิง สิเบ่งออกมาเฮ็ดอีหยังเสียงนั่นแม่บ่อยากหัวก็บ่ต้องหัวค่ะ ถ้ามันไม่ตลกก็ไม่ต้องหัวเราะก็ได้ เออ พูดแบบนั่งนิ่งๆเท่ๆก็ได้ ลุคเธอมันได้อยู่นะ ลุคเธอมันไม่เหมาะกับการทำอะไรตลกๆหรอก แล้วอย่างหนึ่งนะ อีกล้วยมันจะทำบ้าน ช่างวาจะทำบ้านเร็ว จะทำบ้านช้าเนี่ย เอาจริงๆ เธอไปยกโครงกงโครงการอะไรมาเปรียบมาเทียบหือใครถามเธอหญิง ใครถามเธอแหมไม่มีใครสนใจถึงขั้นอยากเป็นประโยคบอกเล่าอะไรแบบนี้นะ โอ๊ยกูร้อนจริงๆเลย ฉันร้อนนะวีรพงษ์พี่ร้อนนะอ้าฮ่า <laughs> เสียงหัวเหี่ยวคีแถวบ้านพี่เรียกแบบนี้นะ เสียงหัวเราะแบบนี้นะ ขออนุญาตสวัสดีมัดรวมจ้าน้องแสมตามสบายค่ะ แถวบ้านข่อยเอิญว่าเสียงหัวเหี่ยวขี้เด้อมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานผู้ใดมีหลานสาวมีลูกสาวบอกเลยค่ะคันเสียงหัวแบบจังซี่อย่าไปหัวอยู่แถวปากซอยไปหัวอยู่แถวต้นบักขามต้นบักม่วงเด้อค่ะ อย่าไปหายืนหัวแบบนี้อยู่แถวต้นบักขามต้นบักม่วงตามป้ายรถเมล์อิหยังแบบจังซี่เขาสิหิวค่ะ เสียงหัวอีหยังแม่ป้าดเรียกร้องความสนใจโพดโพ่คันบ่อยากหัวก็บ่ต้องหัวหญิงเดี๋ยวโต๊ดสิแตก งึดหลายมื้อนี้กูเฮ็ดเวียกบ่ได้เด้มื้อนี้ แล่นไปแล่นมาแหม ท่านได้เฮ็ดเวียกเลย ตอนนี้นะ ใครที่ไม่ได้อยู่ในไลน์ Boeing Jet นะคะ ที่แน่ๆนะนะคะไลน์ทุกไลน์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้ามาอยู่ในใจแล้วก็ตอบโต้คุยกันกับอีฉันนะคะนะถ้าเธอไม่มีไลน์ฉันน่ะก็ได้แต่เห่าแต่หอนนะคะแล้วไลน์ Boeing Jet ถูกสร้างขึ้นมาทำไมคะ เอฟ ซี ขาไลน์ Boeing Jet ของอีกล้วยเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาทำไมคะ เพราะทุกคนจะได้ขึ้นเครื่องบินไปกับอีกล้วยไงคะที่เหลือก็คือหมาค่ะเอาไว้เห่าเครื่องบินค่ะ <laughs> ใครไม่ได้ขึ้นเครื่อง Boeing Jet นะคะหรือว่าใครที่ไม่มีไลน์อยู่ในหนึ่ง สอง สามไลน์ของอีกล้วยนะคะนั่นก็คือเอาไว้เห่าเครื่องบินค่ะเห่าได้ตามสะดวกเห่าได้ตามสบายนะคะอยู่ตามทุ่งนาก็เห่าได้ค่ะ <laughs> ไม่น่าเป็นเลยเรา เป็นชั่วคราวได้ค่ะแต่ไม่เป็นถาวรนะ <laughs> พี่อุตสา โอ๊ยทำไมมันร้อนขนาดนี้วีรพงษ์พี่เป็นอะไรไปร้อนมากเลย หืม ฮะ แล้วอันไหนมันเป็น วี ไอ พี วะพี่นุชกูมีทุกลายเนี่ย ลายลายพี่อะนะลายเด็กหญิงกล้วยลายพี่กล้วยเนี่ยนะน้องวี คือ ตอนแรกพี่มีลายอันนี้พี่มีลายอันนี้ที่เป็นลายร้านผ้าแม่น้องชมพู่พี่มีลายอันนี้แล้วทีเนี้ยอีโทรศัพท์อันเนี้ยมันถ่ายรูปภาพเวลาส่งลูกค้าน่ะภาพภาพมันตรงสีมันตรงพี่ก็เลยใช้อันนี้ไว้เป็นลายลูกค้าแล้วทีเนี้ย แต่เวลาพิมพ์แป้นมันลอยไงคะยังไม่จิ้มเลยตัวหนังสือมันไหลไปพืดๆแล้วมันจิ้มมันพิมพ์เวลาเราพิมพ์เร็วๆมันไม่สะดวกแต่ว่าเครื่องนี้ มันถ่ายรูปผ้าแล้วมันตรงมันเป๊ะทีนี้พี่ก็พยายามจะเอาลูกค้าพี่ย้ายเข้ามาใน Boeing Jet ที่มันเป็นตัวนี้ คนส่งพัสดุมาคนส่งพัสดุมา เดี๋ยวเขาจะตกใจ คนส่งพัสดุมาเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าฉันทำอะไรอยู่เดี๋ยวเขาจะตกใจ เขาไม่รู้ <laughs> แม่ทีหวัดดีค่ะ นะ แม่สาก็เลยจะย้ายคนที่ คนที่อยู่ในนี้แต่ว่าเป็นคนเป็นคนที่ยังติดตามอยู่เป็นคนที่สนิทคนที่สนิทที่อยู่ในนี้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะพอเขายังซื้อผ้าซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรอยู่พอเรามีลาย Boeing Jet เขาก็จะตามมาในนี้เขาจะตามมาใน Boeing Jet นะคะอันนี้คือเป็นลายร้านผ้าเป็นลายอันแรกดั้งเดิมของแม่สานะคะนี่ ดูได้นะคะ ชอบแบบนี้เป็นอีกล้วยเป็นคนชอบแบบนี้นะคะนะ ทีนี้ใครก็ตามที่ยังติดตามที่ยังคือมันเป็นความผูกพันเหมือนกับว่าเรานับจำนวนคนได้แล้วก็จะย้ายคนเข้ามาอยู่ใน Boeing Jet อันนี้น่ารักตะมุตะมินะคะอันนี้น่ารักนะตอนนี้ตอนนี้คืออีกล้วยปีหกสามมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละค่ะอันเนี้ยอีกล้วยปีหกสามมันจะเป็นแบบนี้ค่ะลึกลับนะคะแต่ตอนนี้อีกล้วยเป็นตะมุตะมิไปแล้วทุกคนก็จะได้อยู่ใน Boeing Jet อันนี้ถ้าใครที่ตามกล้วยมาก็จะอยู่ในนี้นะคะส่วนใครที่เป็นผู้ใหญ่ใครที่เป็นคนที่สนิทหรือว่าไม่ใช่ลูกค้าก็จะแยกไว้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเพื่อนกลุ่มอะไรแต่อีกล้วยไม่มีลายกลุ่มนะคะบอกเลยอีกล้วยมีลายหลายเครื่องมีลายหลายอันแต่ไม่มีลายกลุ่มนะคะนะ กล้วยไม่มีไลน์กลุ่มนะคะ แค่คุยแชทนี่กล้วยก็ระมัดระวังโคตรๆแล้วนะคะแล้วจะไปมีไลน์กลุ่มเพื่อ การคุยกันกับคนหลายคนนี่มันอันตรายค่ะความคิดเห็นไม่ตรงกันนะ โน่นนั่นนี่มีแคปมีโน่นมีนี่ แล้วกล้วยจะมีไลน์กลุ่มเพื่ออะไรคะแล้วคุยเฟซนี่สาวิตรีแทบไม่คุยเลยนะคุยเฟซนี่สาวิตรีจะไม่คุยเลยนอกจากคนที่สนิทที่สุดเท่านั้นถึงจะคุยด้วย นะ ถ้าใครที่มีไลน์ถึงคุยไลน์เพราะว่าเฟซคืออะไรคะเฟซนี่คือมีคนเข้าถึงได้ง่ายมากนะ Facebook มีคนเข้าถึงได้ง่ายมากเอ่อระบบ เกี่ยวกับความปลอดภัยของข้อมูลมันน้อยค่ะนะความปลอดภัยของข้อมูลมันน้อยนะแล้วอันนี้ก็มีไลน์อีกเครื่องนึงแล้วรวมทั้งเครื่องนี้ก็มีไลน์อีกเครื่องนึงไลน์เครื่องนี้เครื่องที่แม่สาไลฟ์อยู่เอาไว้ให้สีคนเดียว นะ ถ้าอันนี้จะมีไลน์อีกสักอัน ก็เอาไว้ให้สีคนเดียวนะ สีมา ถ้าสีไม่มาก็ไม่ต้องทำไม่ต้องทำลายเครื่องนี้ไม่ต้องมีไลน์ พี่นุกกี้หวัดดีค่ะพี่อนิสาหวัดดีค่ะอู้เจ็บคอหมดเลยฉันวีรพงษ์ฉันเจ็บคอเลยเมื่อตะกี้ เนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งอ่านไลน์กี่อันละฉัน วันหนึ่งนี่อ่านไลน์ไม่ครบ ไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะอยู่ในเครื่องบินใครจะอยู่ในไลน์แม่ชมพู่หรือว่าใครจะอยู่ในไลน์การ์ตูนนะ เออ แต่ที่แน่ๆคือใครที่ไม่ได้อยู่ในไลน์ไหนเลยนะ บางตัวก็แปลงร่างเป็นหมาเห่าเครื่องบินไปซะงั้นจะโบอิ้งเจ็ตจะเป็นเครื่องบินแล้วมันจะเป็นอะไรคะเธอเห่าได้ตามสะดวกค่ะเออฉันจะมีลายเครื่องบินอยากเห่าก็เห่าค่ะเห่าฟรีเห่าฟรีนะคะ <laughs> พี่มีลายผ้าจากพี่แนนอย่างพี่แนนอยู่ในเฟซนะคะแม่สาก็คุยกับพี่พี่แนนได้ นะ ไม่ต้องคุยในไลน์ก็ได้ นะมันไม่แปลกนะคะนะคะมันไม่แปลกนะคะเออแล้วเธอมีคนคุยบ้างไหมเธอมีเพื่อนบ้างไหมเธอมีคนคุยไหมขนาดอีกล้วยนี่นะมันมีไลน์หนึ่งสองสามนะคะไลน์ที่หนึ่งไลน์ที่สองไลน์ที่สามอีกล้วยมันมีไลน์เยอะมากแล้วแชทเฟซนี่ไม่มีเวลาคุยเลยนะคะ เธอมีคนคุยด้วยไหมคะหญิงเธอมีคนคุยด้วยไหมเธอเหงาไหมหญิงเธอเหงาไหมคะ <laughs> เหงาไหมจ๊ะเหงาก็ทักไลน์มาค่ะถ้าเธออยู่ในเฟซเธออาจจะเหงาหน่อยเพราะว่าปีนึงฉันก็เปิดทีนึงอาจจะสามเดือนครั้งนะถ้าอยู่ในเฟซนะคะเพราะอะไรคะนะ โทรศัพท์ของอีกล้วยนี่สามเครื่องสี่เครื่องนะคะเฟซมันลิงก์กันหมดเลยค่ะใครจะอะไรยังไงถ้าเกิดว่ามีใครเอาโทรศัพท์อีกล้วยไปใช้นะคะเกิดว่ามีคนโทรเข้าโทรออกหรืออะไรมันจะลิงก์กันดังสนั่นทั่วบ้านเลยค่ะนะเพราะฉะนั้นอีกล้วยไม่ใช้เฟซค่ะอีกล้วยใช้ไลน์ค่ะไลน์มันปลอดภัยนะคะ นะ เหตุผลของการมีไลน์เยอะมีไลน์หลายเครื่องมีไลน์หลายอันนี่นะคะเพราะมันปลอดภัยค่ะ
เข้าใจไหมคะ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ